สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะ พี่พี่จ๋าเข้ามาแล้วเนาะแอดฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ เข้ามารับชมแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาไว้เด้อสำหรับท่านที่มารับชมใหม่เนาะ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปสำหรับแนวทางของวันที่ สิบเอ็ด กันก่อนสำหรับฮานอยในสูตรเม็ดเดียวนะคะ แอดให้เด่นที่ สาม ห้า เจ็ด วิ่งรูดที่ เจ็ด นะคะ ผลที่ออกในรอบแรกก็คือรอบเฉพาะกิจเนาะ เจ็ดหนึ่งห้า นะคะ เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ด มาหลักร้อยห้ามานะคะใน หนึ่งห้า ล่าง ศูนย์สี่ หลุดไปนะคะ ในรอบพิเศษ สี่สองสาม อ่ะ เด่นที่ สาม มานะคะ ล่าง หนึ่งหก แอดหลุดไป อ่ะ เจ็ดหนึ่งห้า นี้มาแนวทางเลขทูปพี่น้องจ๋า สามตัวเลยนะคะ ในรอบแรกนะคะ รอบแรก มา เจ็ดหนึ่งห้า หนึ่งห้าห้าเจ็ด นะคะ แล้วก็มา หนึ่งแปด ในรอบ วี ไอ พี ด้วยนะ สำหรับแนวทางเลขทูปของแอดวันนี้มาทุกประตู รอลุ้นว่าจะมาลาวอีกหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คือฮานอยเสร็จแอดก็รีบทำแนวทางเผื่อไว้เลยนะคะ อ่ะ ระหว่างรอลาวพัฒนาออกเนาะ อ่ะ ถ้าใครสนใจก็ในกลุ่มได้เลยนะ สำหรับแนวทางเลขทูป มาทีนี้มาดูผลกันต่อ ในรอบปกตินะคะ สี่ห้าเจ็ด นะคะ เด่นที่ เจ็ด นะคะ วิ่งรูดที่ เจ็ด แอดให้เม็ดเดียวในกลุ่มตัวเน้นก็คือ เจ็ดห้า มาในตัวกลับนะคะ ล่าง สามห้า เด่น สาม เด่น ห้า มานะคะ ในรอบ วี ไอ พี เก้าหนึ่งแปด ล่าง สามห้า มาเด้งๆเลย หนึ่งแปด ไปเข้าเลขทูปอีกนะ วันนี้วิ่งรูดมาคู่เดียวนะคะ มาตัวที่แอดเน้นแล้วก็เป็นเม็ดเดียวในกลุ่มด้วยเนาะ มาในรอบนี้ยินดีด้วยนะคะ พี่ๆจ๋าสำหรับแนวทางที่แอดให้ไปนะคะ ตามต่อกันของวันที่ สิบสอง เด้อ ใครชอบค่อยตามนะ ไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะ สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุด อันนี้แอดไม่รู้ล่วงหน้านะ ว่าจะมาตัวไหนนะคะ พี่ๆจ๋า ให้นำไปพิจารณาดูนะคะ มาตามกันต่อ อ่า ส่วนแนวทางที่แอดให้ไปที่แอดบอกไปดูบ้านฟ้าเนาะ มาเหมือนกันนะคะ พี่ๆจ๋า มาเหมือนกัน แอดจะจับให้สี่คู่แบบนี้นะคะ อ่ะ มาใน เจ็ดห้า เหมือนกันเนาะ ตาราง อ่า ตัวที่แอดให้ไปเนี่ย มา ห้าสาม ก็มาในนี้นะคะ อ่ะ ตามกันต่อเลยแล้วกันนะคะ พี่ๆจ๋า อ่า ถ้าใครสนใจก็ติดตามแอดไว้เลยเด้อ เดี๋ยวจะคัดคัดย่อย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 ลงให้เหลือน้อยนะคะพี่พี่จ๋าให้เหลือน้อยนะคะ อ่ะมาตามต่อกันที่ชุดนี้นะคะสำหรับเด่น เด่นศูนย์เด่นหก เด่นเจ็ด วันนี้จับยากมากเลยพี่พี่จ๋าจับยากมากเลย อ่ะสายวิ่งสายรูดนะคะไปที่หกเนาะ มาเรามารูดที่หกกันก่อนค่อยดูตัวที่แอดเน้นหกศูนย์หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปดแล้วก็หกเก้านะคะ อาทิตย์หน้าแอดงานเยอะงานยุ่งเด้อไม่รู้จะได้ลงแนวทางให้หรือเปล่า นะคะกลับมาดึกก็คงไม่ไหวนะคะ ทั้งสองวีคเลยนะคะที่สิบหกอ่า สิบหกวีคที่สิบหกกับ อาทิตย์ที่ยี่สิบสามนะคะสองอาทิตย์เลยนะอ่ะ มาดูตัวที่แอดเน้น เด่นที่หก เน้นไปที่หกศูนย์ หกหนึ่งนี่ มาแล้วมาอีกได้นะคะ หกสอง หกสี่หกเจ็ดแล้วก็หกแปดสำหรับท่านที่ไม่ชอบหกเจ็ดก็กลับหัวเป็นเก้าเจ็ดนะแอดคำนวณออกมามีเก้าเจ็ดด้วยนะคะอันนี้แจ้งพี่ๆไว้ก่อนส่วนเม็ดเดียวเดี๋ยวแอดจับให้ในกลุ่มอ่ะจดไว้แค่ไว้นะคะสำหรับในชุดนี้ เดี๋ยวแอดจะไปสูตรมัดรวมเนาะที่เป็นตารางนะพี่ๆจ๋า อ่าแต่ละคนแต่ละท่านก็ชอบต่างสูตรกันออกไปแอดก็ลงให้ทั้งสองสูตรในคลิปเดียวกันนะคะ เลือกเอาเลยเด้อ อ่ะมาดูผลสรุปไปทีละชุด นะคะแอดขอเวลาสัก สิบนาทีเด้อแปดนาทีถึงสิบนาทีนะพี่ๆจ๋า อ่าถ้าใครทำแบบแอดก็คงเข้าใจเนาะ อ่ะมาดูกันตัวเด่นในวันนี้แอดให้เด่นที่เจ็ดกับห้าไป ของวันที่สิบเอ็ดผลที่ออกนะคะเจ็ดหนึ่งห้านี้ไปเข้าแนวทางเลขทูปเนาะ เด่นที่ห้ามานะคะตัวจับคู่ ล่างศูนย์สี่แอดหลุดไปในรอบพิเศษนะคะสี่สองสาม สองสามก็ไปเข้าตารางพี่น้องจ๋าไปเข้าตารางตัวเด่นนะคะตัวจับคู่หลุด ล่างหนึ่งหกแอดก็หลุด รอบปกติสี่ห้าเจ็ดนะคะ อ่ะเด่นที่ห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า มานะคะตารางตัวเด่นเราก็มาเช่นกันนะคะ ล่างสามห้า ดูพี่น้อง <coughs> เด่นที่ห้า <coughs> โอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้อง คอแห้ง อ่ะเด่นที่ห้า สามห้าแอดไม่เอาไปเข้าตารางนะ อันนี้ไปเข้าตาราง ล่างอ่า วี ไอ พี เก้าหนึ่งแปดล่างสามห้าอันนี้ก็มาในตารางนะคะตัวที่แอดจับคู่จะมาแค่สองหน่อยก็คือรอบเฉพาะกิจนะคะแล้วก็ อ่าในรอบปกติมาในนอยนี้แอดดีใจด้วยเด้อตัวที่แอดเน้นนะคะ ไปกันต่อนะพี่ๆจ๋ากับแนวทางฮานอยสูตรมันรวม ไปขอขอกินน้ำแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องจ๋ารอสักครู่นะแป๊บหนึ่ง ถ้าได้พูดดีขนาดพูดไม่นานได้นี่ แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง อ่ะมาตามกันต่อนะคะ ฮานอยฮานอยของเราตารางตัวเด่นนะแอดให้ไปที่ห้าศูนย์แล้วก็หก หกหรือเก้านะคะ สามแปด สี่นะคะ สำหรับเด่นนะแอดให้เด่นไปที่หกนะคะพี่พี่จ๋าเด่นไปที่หกกับศูนย์ อ่าหกกับศูนย์จะมีตัวไหนกันบ้างมาดูกัน สำหรับหกนั้นแอดให้ไปที่หกหนึ่ง หกสอง หกเจ็ด หกแปดระวังหกศูนย์ศูนย์หกอ่าเขาจะมาประกบคู่กันด้วยเนาะเพราะว่าแอดก็คำนวณหลายสูตรนะคะกว่าจะมารวมเป็นชุดนี้นะคะคัดมาให้อีกแล้วก็มาคัดเน้นในอีกหกคู่นะคะ ระหว่างเขาจะมาประกบคู่กัน อ่ะศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปดใครไม่ชอบจับในตารางตัวเด่นได้เลยนะสามตัวก็เช่นกัน อ่ะตามต่อกันที่ชุดกัน ชุดกันให้ไปที่สามสี่ สองสี่ พี่น้องวันนี้เบิ้ลเบิ้ลเยอะมากเลยนะคะแต่ว่าแอดก็จะคัดให้นะ อ่ะ เบิ้ลที่แอดตัดออกนะคะก็คือ แปดแปดกับห้าห้านะคะถ้าใครชอบตามนะไม่ชอบผ่านนะคะแปดแปดกับห้าห้า อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับแนวทาง เด่นหกแล้วก็เด่นศูนย์เด่นที่หกนั้นแอดเน้นไปที่หกเจ็ดแล้วก็หกแปดนะ ส่วนศูนย์นะคะศูนย์สาม ศูนย์ห้า อ่ะชุดกันนะคะสามสี่แล้วก็สองสี่นะคะแนวทางของแอดก็จะประมาณนี้เด้อพี่ๆจ๋าแต่ว่าแอดจะกลับหัวให้หกเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดนะเพราะว่าเก้าเจ็ดนี้แอดคำนวณออกมาก็มีระวังไว้ด้วยนะคะ อ่ะจดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะแอดก็ขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลย นะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ